สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil ในคลิปนี้นะฮะเรามารีวิวหนังเรื่อง The Brutalist นะฮะเป็นหนังที่สร้างมาเพื่อตกรางวัลโดยแท้จริง นี่คือภาพยนตร์คุณภาพที่เป็นหนึ่งในตัวเต็งรางวัลบนเวทีออสการ์ปี 2025 กับการติดโผเข้าชิงสูงถึง 10 สาขารางวัลแบบไม่ค้านสายตา เป็นหนังแนวดราม่าจัดจ้านที่มีส่วนผสมของย่างก้าวการสร้างเนื้อสร้างตัวในกลุ่มของผู้คนอพยพนะครับ กลายเป็นพล็อตเรื่องที่ทรงพลังในงานสร้างที่อัดแน่นไปด้วยอรรถรสเนื้อแท้เน้นๆ ตลอดความยาว 3 ชั่วโมงนิดๆ ของภาพยนตร์ เมื่อสถาปนิกผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลอย่างลาสโลทอสและภรรยาของเขาอย่างออเซนเบตอพยพหนีจากสงครามในทวีปยุโรปปี 1947 ฮะเพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองก็ได้เป็นสักขีพยานในการกำเนิดของอเมริกายุคใหม่นะครับ และชีวิตของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปตลอดกาลหลังจากการเข้ามาของลูกค้าที่ลึกลับและมั่งคั่งคนหนึ่ง แบรดดี้คอร์เบตเนี่ยอาจจะเป็นชื่อนักแสดงหนังที่คนยังไม่ค่อยคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาคืออดีตนักแสดงที่ผันตัวมาทำหนังอย่างจริงจัง และผลงานในฐานะนักสร้างหนังของเขาเนี่ยก็ยังจัดได้ว่าเป็นหนังนอกกระแสไปสักหน่อย แต่ The Brutalist เนี่ยน่าจะเป็นงานสร้างระดับงานฟอร์มใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยรับมือมาเลยก็ว่าได้ เพราะว่า skill งานของภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งพอสมควรนะครับ และเขาได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่หลักในผลงานชิ้นนี้ทั้งหมด The Brutalist เนี่ยเป็นงานรังสรรค์เขียนบทหนังด้วยฝีมือของเบรดี้เองนะครับ โดยเขาทำการเขียนร่วมกับนักเขียนบทคู่ชีวิตของเขา นั่นก็คือโมนาฟรัสวอลภรรยานักสร้างหนังชาวนอร์เวย์ ก็อย่างที่คอหนังรู้จักกันนะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยร่วมงานกันในทุกๆผลงาน ตั้งแต่ที่ทั้งคู่เป็นคู่สมรสกัน ก็คือสองผัวเมียช่วยกันทำมาหากินนั่นแหละ ความยิ่งใหญ่ของบทหนังเรื่องนี้เนี่ยถูกร้อยเรียงออกมาไม่ต่างกับบทละครในเวทีนะครับ ที่ทำแบ่งออกมาเป็นองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโหมโรงองค์แรกองค์2และบทส่งท้ายที่อัดแน่นด้วยเนื้อหาแกนสารในชีวิตของตัวละครหลัก นับว่านี่คือภาพยนตร์ที่บทแข็งแรงมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นการเสิร์ฟที่เขียนมาเพื่อวัตถุประสงค์ต้องการเฉิดฉายบนเวทีรางวัลออสการ์โดยแท้ เพราะองค์ประกอบของพล็อตเรื่องเนี่ยใส่มาทุกๆกิมมิคนะครับ สมกับเป็นหนังล่ารางวัลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แทบจะไม่มีอะไรที่ตกหล่นไปสักนิดเดียว และก็ยังเป็นบทที่สามารถต่อยอดส่งเสริมเพิ่มความสมบูรณ์แก่องค์ประกอบของงานสร้างในหนังเรื่องนี้เป็นอย่างดีด้วย แม้ว่าการจับพล็อตเรื่องของกลุ่มผู้อพยพชาวยิวจากภาวะผลกระทบในสงครามโลกครั้งที่ 2 จะไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่ในวงการภาพยนตร์ก็ตาม แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยกลับเลือกทิศทางการเล่าเรื่องผ่านมุมมองสู้ชีวิตของชายที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ ชายคนนี้จับพลัดจับผลูมาอยู่ในดินแดนที่ไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ที่ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างทั้งหมดทำให้เต็มไปด้วยบาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจที่เข้มข้น และเต็มไปด้วยมิติทับซ้อนอย่างมากมาย ขณะที่องค์ประกอบงานสร้างของ The Brutalist เนี่ยจัดได้ว่าเป็นงานคุณภาพโดยแท้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายภาพจากฝีมือลอคอรี่ผู้กำกับคู่บุญของเบรดดี้ที่หวนกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งทำให้ภาพออกมาตามสไตล์ที่ผู้กำกับใฝ่ฝันอย่างไหลลื่น และเต็ม max มากๆเช่นเดียวกับการออกแบบโปรดักชันที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่จัดจ้านของเรื่องนี้ สามารถเก็บรายละเอียดและใส่ใจในองค์ต่างๆ ที่เล็กน้อยได้แบบทุกเม็ดเลยนะฮะเต็มไปด้วยรสนิยมตั้งแต่ไตเติ้ลเปิดเรื่องจนถึงเครดิตสุดท้ายของหนังเลย และอีกไฮไลท์โดดเด่นของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นการแสดงที่แสนจะเด็ดดวงจริงๆนะฮะ ถือว่าเป็นบทบาทคัมแบ็กสู่แถวหน้ารางวัลออสการ์ในรอบ 20 ปีของเอเดรียนโบรดี้ เพราะนี่คือบทที่ราวกับว่าเขียนมาเพื่อให้เขาโดยเฉพาะนะฮะ ถึงแม้ว่าลักษณะของบทหนังเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้แล้ว และได้รางวัลออสการ์แรกในชีวิตของเขาไปแล้วก็ตาม แต่ฝีมือการแสดงอันจัดจ้านและเติบโตของเขาเนี่ยก็รับมือมันได้อย่างมืออาชีพ สามารถประคองหนังขนาด 3 ชั่วโมงเอาไว้ได้อย่างสุดจึ้ง เช่นเดียวกับตัวแม่บทดราม่าอย่างฟิลิซิตี้โจนนะฮะที่ดูเหมือนว่าบทจะไม่ค่อยมีอะไรมากนัก แต่หนังเนี่ยก็เปิดช่องให้เธอคนนี้ได้พ่นไฟทางการแสดงออกมาได้อย่างเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ 2-3 ซีนที่ใช้พลังทางการแสดงได้ขั้นสูงมากๆนะครับที่ถ่ายทอดออกมาได้ระดับชวนขนลุกเลย และยังมีนักแสดงอย่างไกเพียสที่จะบอกว่าเป็นบทบาทที่ดีที่สุดในอาชีพนักแสดงของเขาก็คงไม่ผิดนะครับ เพราะว่าบทส่งเสริมการแสดงของเขาได้อย่างน่าทึ่ง และถ่ายทอดออกมาชวนหักมุมได้อย่างตกตะลึงไม่เบาทีเดียว โดยภาพรวมแล้วนะฮะนี่คือหนังที่สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการล่ารางวัลออสการ์โดยแท้นะฮะ The Brutalist เนี่ยเป็นหนังที่มีองค์ประกอบระดับคุณภาพแถวหน้าในรอบปีอย่างปฏิเสธไม่ได้ งานสร้างโปรดักชันจัดจ้านดีเด่นในหลาย ๆ ด้านนะครับแบบไม่ค้านสายตา นี่คือบทหนังที่เต็มไปด้วยมิติซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้อย่างเหลือเชื่อ ผนวกเข้ากับลีลาการแสดงของทีมนักแสดงขั้นเทพที่มาช่วยแต่งเติมความสมบูรณ์ให้กับตัวหนัง แน่นอนนะครับว่าหนังจะโกยรางวัลออสการ์กลับบ้านได้แบบเป็นกระบุง เพราะมันคือคุณค่าที่คู่ควร เอาละครับมาถึงการให้คะแนนกัน ทางด้านภาพรวมองค์ประกอบรวมทุกอย่างเนี่ยให้ทั้งหมดเลยนะฮะ 8.2 เต็ม 10 ทางด้านการเล่าเรื่องให้ 7.6 เต็ม 10 แล้วกัน ส่วนการแสดงเนี่ยให้ 8.6 เต็ม 10 เลยนะฮะ เทคนิคงานสร้างให้ 8.7 เต็ม 10 บทภาพยนตร์เนี่ยให้ 8.0 เต็ม 10 เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ